อันยัง เจอกันเลยเจอกันเลย เจอกันเลย ทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่วันนี้มาพูดคุยกันหน่อย พูดคุยกันหน่อยจ้า ห่างหายกันไปนานเลยในส่วนของการไลฟ์ในวันนี้มากินองุ่นต่อหลังจากที่เราไปไลฟ์ใน TikTok นะคะแล้ว ก็จะมาไลฟ์กินองุ่นกันวันนี้กูก็คือเพี้ยนไปนิดนึง วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เหนื่อยมาก I don't know จีน่าสวัสดีค่ะเจอเลยคิดถึงมากยังไงล่ะยังไงสิ ออนนี่ repost หรือยังอุ้ยยังเลยน้องแอนม่วงนะคะแอนม่วงทำเสื้อผ้าให้เกรซสวยๆหลายๆคนก็ถามว่าMV ของเกรซนะคะใครทำสไตลิสต์ให้คือน้องแอนม่วงนั่นเองนี่ที่อยู่ข้างๆที่อยู่ข้างล่างนะคะ น้องแอนม่วงเป็นคนทำเสื้อผ้าให้เลยยกเว้นไม่ใช่ตัวนี้ตอนนี้มันชุดอยู่บ้านนะคะก็คือน้องแอนม่วงเป็นคนทำสไตลิสต์เพลง I don't know ให้นะคะ ยายเจ <laughs> ยายเจยายลูกสาวโอ๊กมันยังไง ฮาโลวีนของชาวเซิร์ฟที่ฉันรักก็คือกูพลาดอีกแล้วทุกงานเด็ดทุกคลื่นดีก็คือพลาดตลอดมันคือยังไง หลายคนถามคนว่าเมาอะไร เมาองุ่นค่ะ วันนี้เรามาทายกันว่าน้องลูกเกดจะสามารถที่จะกินองุ่นพวงนี้หมดหรือเปล่าภายในเวลา เท่าไหร่ก็ว่ากันไปเต้วอาการมันเป็นยังไงก็คือพูดไม่รู้เรื่องเลยอาการคือทำหนักเกินทำงานหนักเกินไปแต้วในการที่เราจะเป็นนักร้องนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆฉันเข้าใจไอ้แกนเดอะสตาร์แล้วว่ามันซ้อมอะไรมากมายงานบ่ายโมงมันก็ตื่นมาซ้อมตั้งแต่6 โมงเช้าก็เข้าใจแล้วว่าโอเคเราพลาดไม่ได้สัก take แล้วเราก็ต้องดูแลร่างกายดูแลเสียงเราให้ดี ที่สุด อ่ะมา ใครมีอะไรคุยมาคุย ทุย ใครมีอะไรอยากคุยคุยมาเลย ตอนนี้ดีสุดๆเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดพลังละในห้วงสุดท้ายเพราะวันนี้น้องลูกเกดก็คือลุยงานตั้งแต่เช้านะคะ ต่อได้ทำธุระอะไรอีกมากมาย แล้วก็ เนี่ยแหละ นั่งกินองุ่นในห้องคนเดียวมันก็เหงาไงเฮ้ยไลฟ์กันหน่อย หาเพื่อนคุยสักนิดนึงเงี้ย หวังว่าเพื่อนๆคงไม่ว่ากันถ้าเราจะพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยองุ่นเราไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามนะคะเพราะว่าเพิ่งแกะมาเลยยังไม่ได้ล้าง ก็คือกินแบบนี้เลย ถ้าเมาก็คือเมาอะไร เมาอะไร องุ่น เขาเรียกว่า เมาสารอะไรนะ สมองไปหมดแล้ว อะไรนะ อะไรนะ เขาเรียกอะไร เขาฉีดอะกันบูดอะของผลไม้ไม่ใช่กันบูดไม่ใช่ฟอร์มาลีนค่ะ เขาเรียกอะไรอะ สารเคมีไม่ใช่สารเคมีเขาเรียกสารอะไร เมายาฆ่าแมลงมึงถูก คือกูเมาคือเมายาฆ่าแมลงค่ะเท่านั้น ดูดิโหยมึง เห็นปะสิวขึ้น สิวขึ้น เม็ดใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้แล้ว ปะ ใช่ปะ เหมือนสิวมันเม็ดใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงอ่ะ ใช่ปะวะ สารไข่ฟง งงนะ องุ่นนี้ต้องมี แต่ไม่แน่ใจเลยว่ามีโซจูอยู่หรือเปล่า แต่วันนี้กูเหนื่อยมากกูเหนื่อยมากจริงๆแต่กูเครื่องสุดท้ายของกูคือ ต้องมีแบบต้องมีการพูดคุยกับ ชาวคณะหน่อยเพราะว่าหายหัวไปนานมาก แบบสุด คืออะไร คือที่ผ่านมานะคะอาทิตย์ที่ผ่านมา หายไปนานมากเพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นโควิดป๊าด ไม่ใช่ ตรวจยังไงก็ไม่ขึ้น2 ขีดอาการเหมือนหมด ก็คือ เริ่มจากเป็นไข้ก่อนกลับจากเชียงใหม่ เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยคืออากาศมันเปลี่ยนแบบฉับพลันไงวันแรกที่ไปมันยังไม่หนาวเว้ยมันหนาววันที่2แล้วมันหนาวคือตอนเช้าก็คือ กระแดะไงอยากจะ สูดอากาศพอดีว่านอนแม่ริมแล้วก็สูดอากาศแบบ อย่างเงี้ยแบบน้ำคงน้ำค้างก็คือไปตั้งแต่เช้ามืดสูดอากาศกลางคืนก็คือไม่หลับไม่นอน นอนแบบยืนสูดอากาศ เรียบร้อย ให้หวัดใหญ่ แต่กลับมาคิดว่าตัวเองเป็นโควิดเว้ย เพราะว่าอาการมันเริ่มจากเป็นไข้เป็นไข้แล้วมันปวดตัวมันเหมือนครั้งที่แล้วที่เราเป็นเลยเขาก็บอก นี่คุณเป็นโควิดแล้วเหรอ อีกรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม เป็นไข้นะ ปวดตัวมากปวดตัวปวดหัวจี๊ด มีน้ำมูก ไอนิดหน่อยแต่ไม่เจ็บคอ ก็คิดแล้วว่าตัวเองเป็นโควิดแน่ๆเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เป็นอ่ะ มันจะมาเจ็บคออีกวันหนึ่งหลังจากนั้น มันเริ่มมีอาการแบบเหมือนเป็นไข้ก่อน มีสักๆในคอนิดๆแต่ครั้งนี้ไม่สักคอเลยแต่ก็มั่นใจแล้วแหละว่าเป็นโควิดเพราะว่า อาการมันเหมือนเราก็เลย cancel งานเลยทั้งหมด ปรากฏ ก็นอนตายไปเกดว่าอาการเกดอะหนักกว่าตอนเป็นโควิดอีกอะ เป็นครั้งเนี้ย เพราะว่าแบบ นอนไปเลย4 วันตอนเป็นโควิดมันหนักวันแรกวันที่2เว้ย อุ้ยเต้านี่คือคนที่ทำงานเหนื่อยมากจริงๆฉัน confirm เลยเดี๋ยวนี้ confirm ได้เลยว่าทำงานเหนื่อยแล้วก็หนักมากไปจริงๆ แล้วต่อ ก็เลย cancel งานหมดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็เลยรับกรรมทั้งหมดก็คืองานที่กู cancel ไปนั้น ก็ค่อยๆกลับมาแดกหัวเรื่อยๆๆๆๆๆทับถมกัน กันไป แบบนี้วันนี้ก็เลยแบบยม แล้วก็เลยอาจจะแบบอองเอิงพูดไม่รู้เรื่องก็อย่ามาถือสากันเลย ได้ไหมได้ไหมหลายๆคนนะคะ ถ้าจะแบบเอาให้ชัวร์ก็เอาให้ดีก็ตรวจให้มันชัวร์ๆไปเลยแล้วก็ค่อย บอกคนอื่นว่าเป็นไหมอีนี่คือกูบอกก่อนเลยว่ากูเป็นโควิดนะ ทุกคนก็ cancel งาน สรุปอ๋อไม่ใช่ อ๋อพี่ไม่ใช่ค่ะหนูแบบหนู สรุปแล้วเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ต้องขออภัย ทุกๆงานด้วยถ้าดูอยู่ก็สาปแช่งกันมันได้ไม่ติด อะไร ยมแล้วไม่ยมจะยังไง ยมจริง ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวมากๆอุ๊ยยายนัทนิสา ฮิวอีกกำลังจะมีคอนเสิร์ตวันที่29นี้แต่คุณแม่ไม่รู้จะเสร็จงานทันหรือเปล่าคุณแม่เสร็จงานประมาณทุ่มกว่า แล้วก็มีคุยงานเพลงต่อนิดนึงซิงเกิลที่2ลูกสาวแต่ยังไงคุณแม่ต้องปรากฏตัวไปดูลูกสาวให้ได้ เพราะลูกสาวก็คือฮิวอีคอนเสิร์ต แรก ของกระเทยเป็นกระเทยมันก็ต้องไป support ซึ่งกันและกันอยู่แล้ว งานกระเทยเราก็ไปอยู่แล้ว อยู่แล้ว ยังไงอีก ตากูเหมือนเมามากเหมือนนะเดี๋ยวเนี่ย มันมีความแบบ ไม่เท่ากันอะ แบบ ยังไง สิ มึงไปคุยไลน์กันนะ คุณใบตองกับคุณวันเดย์เซิร์ฟเฟอร์นะคะช่างภาพมือหนึ่งของเขาหลักรบกวนไปคุยกันในไลน์นะคะ ก็จะดีมากเลย ก็จะดีๆเป็นกระเทยเหรอใช่ค่ะใครเขาเป็นผู้หญิงกันคะไม่ฮิตเลยอะไรอย่าง มันต้องเป็นกระเทยค่ะ เข้าใจไหม ก็ตายไปไว้ไหนโตอยู่ไหนอะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูให้เนี่ย เอามาให้เชยชมสตรอเบอรี่อร่อยไหม อีกแล้วนะ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดกับฉันนะสตรอเบอรี่อร่อยไหมสตรอเบอรี่อะไรคะลำไยค่ะ นี่คือลำไยค่ะไม่แน่จริงนี่นา ไงคะลำไยสีเขียวเคยเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวดูสิโตอยู่ไหน โตไม่อยู่อ่ะเธอเสียใจด้วยนะ ไงอีกว่ามาเลย ว่ามาเลย ดาราเขานอนกี่ทุ่ม เขาก็ไม่หลับไม่นอนเรามานั่งคุยอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ประมาณเนี้ย ทำท่าพี่ใหม่ให้ดูหน่อยค่ะ เพลงน้องใหม่ใช่ไหมน่ารักมาก อ่ะชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาจะว่า มาเพราะว่าฉันรีบจะรักไม่รักจะรักไม่รัก พูดไม่ชัดไม่กล้า หรอกสัญญา ใช่ไหม ชอบฉันก็พูดมา เพราะฉันรออยู่แค่คำว่า I love you เราทำเหมือนกันฉันเองก็ love you too ใช่ไหม ใช่ <laughs> เพลงน้องใหม่น่ารักมาก ใช่ไหมใช่ นี่ฉันจำท่าได้ It's a นี่ ขอเพลงนาตาชามาแล้วค่ะ มีคนบิวค่ะ มีคนบิวให้ทำเพลงนาตาชาค่ะ รอดูค่ะ เพลงนาตาชาก็มามันบิวค่ะอะไรของมันก็ไม่รู้ค่ะบิวให้กูทำเพลงนาตาชาค่ะพีกิกีค่ะ อะไรก็ไม่รู้รู้ก็ไม่ไรอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ฟินอร่อยมาก หวานกรุบกรอบ ลำไยเจ้านี้คือดีสุด กรอบกรุบ นี่ลำไยจากเกาหลีเลย ดีมาก จิ้มพริกเกลือสักหน่อยนะ กรุบ ดีเลย ถือว่าดีมาก ส้มโออร่อยไหมคะหนูจ๋า พูดไปแล้วเนาะ ลำไยค่ะ นี่คือลำไยนี่ฟังเสียงนะ ลำไยจ้ะ ส้มโออะไรเอ่ย เนี่ย อากาศที่เกาหลีเป็นยังไงโทษนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ไปแล้วเดี๋ยวบอก อยากไปอยู่เหมือนกัน แต่ก็ว่าหนาวอยู่นะฟันออกปากอยู่นะ ฟินมาก นี่ สั่งได้นะคะลำไยกินได้ทั้งเปลือกเลย อร่อยมาก แตงโมอร่อยไหมคะ ยัง ไม่หยุด ยังไม่หยุด พุทราเหรอคะอ่ะพุทราให้เหมือนพุทราอยู่ ฉันไม่ใช่ยาปิงปองนะจ๊ะยาปิงปองคือกินหมดนี้ได้เลย ไม่ได้จ้ะ พอเถอะ อย่าให้มันพังไปวันนี้เลย เลิกละ ลำไยพันอะไร พันชัยมัสกัด ลำไยชัยมัสกัดไม่เคยได้ยินเหรอคะ ฮะ เคยได้ยินปะ เคยได้ยินปะ เหนื่อยแล้วอ่ะ หมดพลัง ทุกคน อีเชียมันมาแล้ว เอามาให้กูกินพรุ่งนี้ด้วย ได้เดี๋ยวกูลำไยไปฝากเพื่อนได้เลยเนี่ย หอมอร่อยกินได้ทั้งเปลือกไม่มีเม็ด ลำไยพันธุ์ใหม่ จากเกาหลี ทานก้านอร่อยกว่าลูกนะโชว์หน่อย โชว์หน่อยจ้า อยากเห็นค่ะโชว์หน่อยสิเร็ว มันยังไง เมื่อกี้แบตหมดว่ะ คือกูหลับได้เลยตรงนี้เลย แบบหลับได้เลย ตรงนี้แบบเลย ใช่ลำไยชายมัสแกตเดี๋ยวเก็บไว้ให้ พรุ่งนี้นะคะทำงานกับคุณเชียร์นะคะ ก็คือ แตกแตน ทำงานกับคุณเชียร์คุณโอ๊ตปราโมทนะคะตายกันไปข้างหนึ่งค่ะ ตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆรู้แค่นี้ พิมพ์มาเลย I don't know พิมพ์มาเลย I don't know ได้ เพลงอะไรว่ามาเลย มะม่วงเปรี้ยวไหมครับก็บอกอย่างนี้คือลำไยค่ะหนูลูก นี่คือลำไยจ้า สีผมสวยค่ะทำที่ร้านเส้นผมนะคะทำแบบละเอียดละเอียดสุดๆทำบาลายาชแบบละเอียดสุดๆนั่งไปเลย11 ชั่วโมงครึ่งก็จะได้แบบนี้ ถ้าทนไหวก็ได้ ใช่ทำงานกับเชียร์อีกแล้วว่าทำยังไงดี ทำงานกับเพื่อนอีกแล้วทำยังไงดีขายโปรตีนให้เพื่อนหน่อยโปรตีนของเพื่อนนะคะ คือดีมากอร่อยมากรสวานิลาวันไหนที่เกดแบบกินข้าวเช้าไม่ทันตื่นเช้ามาก็เช็ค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 แล้ว ก็จะได้พลังงานแบบนี้ หลายๆคนก็บอกว่ากูไม่กินนะคะ กูไม่กินได้ไหมอย่างเงี้ย ยังไงอีก ไปนอนแล้วนะ โอเคไหม ไปนอนแล้ว คุยอะไรรีบคุยมาจะไปนอนแล้วนะจะบอกให้ ต้องบรรทมจริงๆ เคยไหมวะเคยมีใครเขาหลับในไลฟ์ไหม พรุ่งนี้ ก็คือทำงานอีก ยังไงล่ะทุกคน ตาไม่ไหวแล้ว ไลฟ์ถึงตี 4หน่อยค่ะ แม่ริมที่ร้องว่าเธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกนั่นโต๊ะริมค่ะ โอ้เหนื่อยเนาะ คนเราอะ มาทำงานกับมาเหนื่อยๆก็จะได้เจออะไรให้มันไลฟ์มันชื่นจงชื่นใจอะไรให้มันเหนื่อยไปกว่าเดิมงง เต้นหน่อยค่ะ ขอเกินไปลูก นั่งให้ไหวก่อนตอนเนี้ย สิวขึ้นแล้วต้องไปกดสิวแล้วจ้า เข้าใจไหมจ้า คิดถึงทุกคนมากก็เลยต้องมาไลฟ์จ้าแบบคิดถึงการพูดคนเดียวจ้า แล้วก็คิดถึงคนในด้อมมากๆเลยจ้าไม่ได้เซฮายใครเลยจ้าเพราะว่าฉันป่วยสุดๆเลยจ้า อะ ฉันไปนอนจริงๆแล้วนะทุกคน ขอลากันไปก่อน อุ๊ยพูดเยอะจังค่ะ ขออภัย ขออภัยนะ กินหมดพวงค่อยนอนตายพอดีเบาหวานกินพอดี นอนแล้วนะคะ ชูบู แจก mini heart หนึ่ง หนึ่ง สอง เอ๊ะ เขาบอกง่วงก็ไปนอนค่ะ เขาเป็นห่วงหรือเขาไล่เรานะ มันยังไงอะ งงไปหมด ไปแล้วจริงๆนะ เจอกันนะคะ ไปจริงๆละไลฟ์ในเฟซไม่ไหวแล้ว ตายที่นี่ก่อน เจอกันนะ มันคือผลไม้อะไร ลำไยค่ะ บอกแล้วลำไย เข้าใจเนาะ บายค่ะ bye bye see you นะคะ เจอกันไว้ไลฟ์กันใหม่นะคะพรุ่งนี้มีแนวโน้มจะไลฟ์กับเยชียอีก จัดเลย เจอ bye คิดถึงทุกคนนะก็เลยมาไลฟ์แบบไม่ได้พูดคนเดียวนานแล้ว bye bye ค่ะ Good night นะ bye จ้า ยังไม่ไป ไปจริงๆแล้ว ฝากเพลง I don't know ไว้ด้วยนะ ไปปะ แล้วมีเวอร์ชันเป็นโนออกมาไปซ้อมมาแล้ววันนี้ บ๊ายบายนะคะ คุณนายค่ะ บ๊ายบายค่ะไปกันค่ะ